สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เตยขอเริ่มที่เรื่องของหนุ่มเจษ เจษพิพัฒน์ค่ะ เขาเคยรับบทเป็นคุณพ่อที่มีลูกเป็นโรคหัวใจในละครเรื่องวิมานทราย ก็เลยผุดไอเดียนะคะ อยากจะช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นโรคนี้ค่ะ ด้วยการทำโฟโต้บุ๊กให้กับแฟนๆเข้าไปดาวน์โหลดกันนั่นเองค่ะ
วิมานทรายเป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นแล้วก็มีลูกในเรื่องลูกป่วยด้วยก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนที่บางทีลูกเกิดมาแล้วไม่แข็งแรงบางคนไม่มีเงินที่จะรักษาก็เลยอยากจะช่วยเหลือตรงนี้สำหรับใครที่เห็นตัวอย่างแล้วหรือว่าได้ดูใน IG ผมอยากจะดาวน์โหลดเพื่อจะให้ผมเป็นคนส่งต่อเพื่อไปทำบุญให้กับเด็กๆนะครับผมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ตาม IG ผมได้เลยครับ
เงินที่ได้จากการดาวน์โหลดหนุ่มเจษจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กที่โรงพยาบาลราชวิถีทั้งหมดนะคะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้ใน IG เลย แต่ว่าก่อนจากกันวันนี้นะคะเตยจะพาไปดูเบื้องหลังค่ะในกองละครสิเนหาสารีนะคะ กับการฝึกรำของสองว่าที่พระชายา ซึ่งความยากไม่ได้อยู่ที่การรำค่ะ แต่อยู่ที่การแสดงว่าต้องรำไม่เป็นนั่นเองค่ะ
ถ้าจะมองก็มองเหยียดไปทางนู้น
ก็ยากนิดหน่อยต้องแกล้งทำเป็นทำไม่ได้
โอ้โห อันนี้คือความยาก
มันเป็นธรรมชาติมากๆ
หรอหรอ ตอนนี้เราดูแบบว่า fierce
เครียด
มันๆไงเออ
มันแต่ในใจอะใจสลายแล้วนะ
ทำไม
กลัวไม่ได้ไงจ๊ะเท้าผิดมากเราต้องมั่นหน้าไว้ก่อน
เออ ถ้าข้างล่างนี่คือตะคริวกินแล้วนะ
ใช่เพราะหนูสูง
ยากพี่เอาตรงยากเพราะว่าเราไม่เคยรำและลี่เคยเรียนรำตอนเด็กแต่เป็นรำไทยนี่มันรำอินเดียมือไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เหมือนแบบเราไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็ challenge คือนี่เป็นคนชอบอะไร challenge ไงก็เลยไม่ได้มองว่าเหมือนแบบไม่อยากทำคือเรามองว่าเราอยากทำมัน challenge แต่ยากไหมก็ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้อง inner ไงแต่ถามว่าในใจเราอะ <laughs> จะตายแล้วนะเฮ้ยจะไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ยโชคดีมากที่มีครูนำอยู่ข้างหน้าแต่พอเวลาถ่ายจริงๆอะพี่เราไม่สามารถมองครูได้ไงคะเราก็ต้องโฟกัสเราสายตาเราจะวกไม่ได้ไงเราก็ต้องเหมือนแบบไม่เป็นไรลี่อย่ามองอย่ามองอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูกันนะคะเพราะว่าเราสองคนที่เกิดชี่ก็ตั้งใจมากคือเราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดถึงแม้เราจะทำไม่เป็นถึงแม้ว่าเราไม่เคยทำมาก่อนแต่เราก็พยายามพิสูจน์เพื่อคนดูไง
ติดตามชมฉากนี้ได้นะคะ ในละครสิเนหาสารีคืนนี้เวลา 20:20 น.ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เช่นกันนั่นก็คือละครเรื่องทายาทพันข้าวเหนียวตอนแรกวันนี้เช่นกันนะคะ เวลา 1 ทุ่มตรง ส่วนวันนี้หมดเวลาของใบเตยแล้ว สวัสดีค่ะ